วจ้าพี่น้อง เฝ้างัวให้พ่อใหญ่สมกับยายแหลม พ่อใหญ่สมกับยายแหลมไปหาหญ้าจ้าก็เลยได้เฝ้างัวน้อย คือเก่าคือเดิมนั่นล่ะจ้าพี่น้อง รับบทเฝ้างัว เดี๋ยวสิได้ลงไปเบิ่งว่าน้ำมันยังบ่ เอาน้ำไปตั้งไว้แล้ว อยู่นาคือเก่าจ้ะพี่น้องก็ได้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม แดดออกก็มีลมอยู่มาเป็นช่วงๆจ้ะ บรรยากาศอยู่นาคือเก่า อยู่นามื้อสุดท้ายแล้วจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิได้เดินทางลงกทม.สู้งานต่อ ไปเบิ่งอาม่าก่อนพี่น้อง เบิ่งงัวก่อน อันนี้ก็เป็นไร่นาเราเนาะจ้ะ ฝั่งนี้ก็ได้ อีกฝั่งหนึ่งอยู่พู้น ตอนนี้กำลังครึ้มพี่น้องงัวออกหากิน ถ้าแดดมานี่งัวออกเล็มหญ้าบ่ได้จ้ะพี่น้อง แดดก็แดดโพดแดดเหลือ อันนี้ครึ้ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำให้มันก่อน เหลือบ่ มื้อนี้รับบทเลี้ยงงัวจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่สมเลากับพ่อใหญ่สมเลาไปเอาหญ้าอยู่พี่น้องเอ๋ย เลาบอกว่าให้เฝ้างัวน้อยไว้ดีดี งัวน้อยมันบ่ได้ล่ามบ่ได้ผูกไว้ โอ้ย ยังอยู่ตั่วนี่ มื้อเช้านี้ก็นายฮ้อยเพิ่นมาให้แล้วจ้ะ แม่ลูกนี่ พ่อใหญ่สมเลายังบ่ทันได้ขาย เลาเพิ่งซื้อมา ยายแหลมหวงหลาย นายฮ้อยมาให้กำไรแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้ขาย อันนี้แม่มันพี่น้อง แม่งัว อันนั้นลูก ลูกนี่ล่ะจ้ะตัวสำคัญ กินน้ำกินน้ำ ลูกมันนี่เพิ่งสนเคราจ้ะพี่น้อง ผูกบ่ทันได้ก็เลยได้เฝ้า ย้านมันไปเข้าสวนเข้ารั้วเขาเจ้า เฝ้าท่าพ่อใหญ่สม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ทักทายกันได้เด้อจ้า ฝากกดติดตามนำจ้าพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่นี่ ที่นี่อำนาจเจริญจ้า อำนาจเจริญบ้านเรา อันนี้ก็เรือนน้าจ้ะ เพิ่นออกมาอยู่นา มีแต่ญาติพี่น้องกันแถวนี้ ทักทายกันได้เด้อจ้า อยู่ไสกันบ้าง ฝากกดติดตามนำแหน่จ้า เอาน้ำมาให้งัวจ้ะพี่น้อง มันกินไปหลายรอบแล้วล่ะ ลูกมันนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ตัวสำคัญลูกมันเนี่ย พึ่ง เอ๊ย บักพอกตกใส่หัว พึ่งไอ้ สนเครามัน จ้างเขาเจ้ามาสนเครามัน ปลูกยังบ่ได้ได้ ดังบ่ทันได้แข็งพี่น้องได้เฝ้าไว้ ย้านไปเข้าสวนเข้ารั้วเขาเจ้า ทักทายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสี่ห้าโมงแลงก็สิได้ไปเอาบักม่วงมาไว้ มื้ออื่นเอาลงไปต้อนพี่ต้อนน้องอยู่ กอทอมอ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม บรรยากาศอำนาจเจริญบ้านข้อย เอ้ย อันนี้บักม่วง ก้นซ่อนล่ะตัวนี้ อยู่นาก็สะดวกสำบายพี่น้อง น้ำประปาก็ฮอดนา ไฟก็ฮอด ห้องนงห้องน้ำครบเบิด อยู่ใกล้บ้านอีก อันนี้รถประจำตำแหน่งสีนวลดอกนี่ แดดอยู่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มพี่น้อง แล้วก็มีลมมาเป็นช่วงช่วง บรรยากาศดีกว่าอยู่ในบ้านหลายเท่า อยู่ในบ้านนี่แดด ร้อน บ่มีหม้องอยู่ ร้อนสังกะสีอยู่บ้าน จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วิถีอีสานบ้านเรา เฝ้างัวมื้อนี้รับบทเฝ้างัว เฝ้างัวน้อย ท่าพ่อใหญ่สมกับยายแหลมไปหาหญ้าอยู่ กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้พอร้อยคนอยู่ หนทางยังอีกยาวไกล เบิ่งเสียงนก เสียงนกอยู่กกสะแบง ถ้าว่าอยู่กรุงเทพก็แล่นหนีแผ่นดินไหวพี่น้อง มื้อวันที่ยี่สิบแปดมีนา กลับมาอยู่บ้านซะบ่ แต่ภาระยังหลายอยู่พี่น้อง อยากมาอยู่บ้านอยู่ แต่ภาระยังเยอะ หนี้สินยังเยอะอยู่ มด รังมดเพิ่นก็แหย่ไปเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นแหย่ไปเบิดแล้วรังมด ไสล่ะลูกมัน โอ้ พู้น ลูกอำม้า ตัดง่าออกก็ยังเป็นหมากเสย ต่อยไปกินส้มล่ะพี่น้องมื้อนี้ สองหน่วย โอ้ รับหน้าที่เฝ้างัว บักหุ่งก็ตาย แดดหลายแดดจนบักหุ่งตาย พู้น เฝ้างัวน้อยพี่น้อง เฝ้างัวน้อย อันนี้สดสดจากอำนาจเจริญเด้อพี่น้อง โอ้ นก ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ทักทายเข้ามาได้ เชฟหม้อฮ้างกำลังไปเอาหญ้าอยู่ เชฟหม้อฮ้างกับเชฟครกแตก <laughs> บ่หยัง บ่มีหยังเฮ็ดก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด ศรีนวลก็นอนแล้ว อีพ่อโชกุนนอนกวยอยู่ เบิ่งงัวน้อย ย้านงัวน้อยไปเข้า อั่น สวนเขาเจ้า ทักทายกันได้เด้อพี่น้อง เอ้า ไปไส แดดออกแล้วพี่น้อง แดดก็แดดโพดแดดเหลือเดะบาดนี้ ไลฟ์คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่